เรากินสารฟอกขาวในถั่วงอกสดมานานกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ สารฟอกขาวในถั่วงอกสดค่ะ หรือที่เรียกกันว่าสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์ก็คือสารฟอกขาวนั่นเองค่ะ นี่คือถั่วงอกเปียกนะคะ ซึ่งแม่ค้าจะเรียกว่าถั่วงอกเปียก เพราะว่าได้ใส่สารฟอกขาวเข้าไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะขาวมากๆเลยค่ะ แล้วเปลือกก็จะหลุดล่อนออกไปนะคะ แม่ค้าจะใส่สารฟอกขาวผสมกับน้ำแล้วก็เอาถั่วงอกจุ่มลงไปแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ถั่วงอกจะขาวแล้วก็แข็งมากๆเลยค่ะ อยู่เป็นอาทิตย์ก็ไม่เน่าไม่เสีย เราไว้ในตู้เย็น2 อาทิตย์ ถั่วงอกก็ยังไม่เสียเลยนะคะ สารฟอกขาวเป็นที่นิยมนำมาใช้เป็นวัตถุกันเสีย ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ยีสต์และรา ที่ทำให้อาหารเน่าเสีย คุณสมบัติยับยั้งการเปลี่ยนสีของอาหารไม่ให้เป็นสีน้ำตาล ผู้ผลิตบางรายจึงนำสารฟอกขาวมาแช่ถั่วงอกสด เพื่อให้ถั่วงอกมีสีขาวอวบน่าทาน เก็บไว้ขายได้นานๆค่ะ แต่ถ้าหากในปริมาณที่มากเกินไปก็อาจเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคอย่างเราๆได้นะคะ เพราะหากสารฟอกขาวซัลเฟอร์ไดออกไซด์สะสมในร่างกายในปริมาณมากๆ จะทำให้มีอาการหายใจติดขัด ความดันต่ำปวดท้องอาเจียน ช็อก แล้วก็หมดสติเลยนะคะ นี่คือถั่วงอกแห้งค่ะ ถั่วงอกแห้งจะยังไม่ได้ใส่สารฟอกขาวนะคะ แม่ค้าจะเรียกว่าถั่วงอกแห้งค่ะ ถ้าเราไปซื้อเราก็จะซื้อถั่วงอกแห้งนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้จุ่มสารฟอกขาวค่ะ และนี่ก็คือถั่วงอกที่จุ่มสารฟอกขาวแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันจะขาวมากแล้วก็แข็งมากด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าเปลือกของเมล็ดถั่วเขียวจะหลุดลอกออกไป อันนี้จะเป็นถั่วงอกแห้งนะคะ จะยังมีเมล็ดถั่วเขียว เปลือกของเมล็ดถั่วเขียวยังค้างๆอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าถั่วงอกแห้ง เพื่อนๆก็ต้องเลือกให้ถูกต้องนะคะ ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเลขที่ 389 พ.ศ. 2561 เรื่องวัตถุเจือปนอาหารฉบับที่ 5 อนุญาตให้ใช้ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ในกลุ่มผัก สาหร่ายทะเล นัทและเมล็ด ชนิดสดที่ปอกเปลือก ตัดแต่งหรือหั่นฝอยได้ไม่เกิน 50 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมค่ะ สถาบันอาหารได้สุ่มเก็บตัวอย่างถั่วงอกสดจำนวน 5 ตัวอย่างนะคะ ผลปรากฏว่านำมาวิเคราะห์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ตกค้าง ผลก็คือพบซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือสารฟอกขาวในถั่วงอกสด 4 ตัวอย่าง แล้วก็มีอีก1ตัวอย่างที่พบตกค้างในปริมาณเกินค่ามาตรฐานกำหนดไว้ค่ะ เพื่อความมั่นใจนะคะ ขอแนะนำว่าไม่ควรเลือกซื้อถั่วงอกที่มีสารฟอกขาว หรือมีสารสีขาวผิดปกติมากๆ ควรลวกหรือปรุงถั่วงอกให้สุกก่อนทานทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยของร่างกายในระยะยาวค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเราไปตลาดก็ให้ซื้อถั่วงอกแห้งนะคะ ถั่วงอกแห้งไม่ใส่สารฟอกขาวค่ะ